นี่คือรุ่นยอดขุนพลทั้งหมด
นี่เหรอ
ครับเป็นเหรียญทั้งเนื้อชนวนเนื้อทองแดงแล้วก็เนื้อเงินนี่คนที่ได้เขาก็ค่อยๆเก็บสะสมกันเพราะว่าเป็นเหรียญที่เริ่มหายาก
นี่ราคาสูงไหมครับเหรียญ
ราคายังหลักพันครับ
อ๋อ
ถ้าเนื้อเงินนี้ก็ราคาหลักหมื่นครับ
ครับ
ครับ
สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่เครื่องประดับเงินแท้สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษกจากทางวัด ที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆพร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดัง สามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ID 064 906 0212 เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์สิ่งดีๆสำหรับคุณเพื่อตนเองและคนที่คุณรัก คิดถึงน้ำดื่มคิดถึงแบทเทิลไทยน้ำดื่มสะอาดมีคุณภาพได้มาตรฐาน สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมอยู่ที่พระรามถนนพระรามที่3ซอย30นะครับ ซอยวัดปริวาสนะครับ วันนี้กลับมาอีกครั้งนะครับวัดปริวาส ก็พาเพื่อนๆมาบ่อยเหมือนกันนะ แต่ก็มาอัปเดตวัตถุมงคล อยู่เรื่อยๆนะครับ เพราะ แต่ละวัดบางทีก็ สร้างวัตถุมงคลใหม่ๆออกมานะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปชมกันอีกครั้งนะครับ สำหรับวัดปริวาสนะครับ วัดของ หลวงพ่อสมชายนะครับ ซึ่งเป็น ศิษย์เอกของหลวงพ่อวงเลยนะครับ เจ้าตำรับ เสือนะครับ นี่ครับโบสถ์ เดี๋ยวเราไปชมโบสถ์ด้วยว่าสร้างไปถึงไหนแล้วนะครับ สำหรับโบสถ์ น่าจะใหญ่ที่สุดในย่านนี้นะครับ วันนี้ผมมา ตรง วันพุธนะครับคนก็อาจจะดูน้อยนะครับ ถ้าเป็นวันหยุดวัดปริวาสก็ถือว่า คนเยอะนะครับเพื่อนๆ นู่นครับตรงตู้วัตถุมงคลนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน จะมีแบบใหม่ๆออกมาหรือเปล่า หรือมีแบบเก่าก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า เผื่อมีใครสนใจวัตถุมงคลของหลวงพ่อสมชายนะครับ เพราะว่าทางวัดก็จัดส่งนะครับ นี่ครับเป็น
ตำรวจโท พล
เศียรพระพรหมนะครับน
พันตำรวจโทไม่พันตำรวจโท
ี่ 7,000นะครับ
ไอ้ที่เกี่ยวกับเรื่อง อะไรอะ ต้อโดยเฉพาะเลยนะต้อหินโดยเฉพาะเลย แล้วก็จ่ายไปที่ไอ้พันตำรวจตรีหญิงอีก ไอ้หน่วยศัลยกรรมอ่ะ เนี่ย มันเอาไอ้ไม้อะไรนะคล้ายๆกับ
นี่รูปเหมือนนี่ก็สวยนะครับรูปเหมือน
ไม้จิ้มฟันนะทำตรงนี้ลงไปนะ ปั๊มปุ๊บลงไปเหมือนกับมีสองชั้นเลยนะแล้วก็ทำออกเป็น
เกสกันต่อ ไหว
นี่เป็นเสือรุ่นนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ
ครับ
โอ้100 เดียวเองเหรอเนี่ย
อันนี้เสือนี่100 เดียวอันนี้จะเป็นเสือรุ่นสมปรารถนานะครับ
สมปรารถนาเดี๋ยวขอดูหน่อยนะเฮีย
รูปทรงได้ครับ นี่นะครับ
โอ้รูปทรง
รูปทรงจะคล้ายๆเสือรุ่น6หลวงปู่วงแต่จะเล็กกว่า
โอ้ครับ
ชื่อรุ่นก็ชื่อเป็นมงคลนะครับหลวงพ่อตั้งชื่อรุ่นให้ว่าเป็นรุ่นสมปรารถนา
สมปรารถนานะครับ
สร้างปี 2562 สร้างออกรุ่นนี้ก่อนเกิดโควิดปี 63เพราะฉะนั้นรุ่นนี้ค่อนข้างจะขายดีนะครับเพราะตัวเล็ก
อ๋อ อืม เป็นสามตัว
พิมพ์เล็ก 3ตัวอยู่ในกล่องเนี่ย100 บาทนะครับจะมีเนื้อ
โอ้
สำริดแดงสำริดเหลืองแล้วก็เนื้อชินตะกั่วนะครับ
อืม
กล่องนี้คุ้มค่าครับเฉลี่ยแล้วองค์หนึ่งไม่ถึง50 บาท
อืม
แต่ค่าเลี่ยมยังแพงกว่านะค่าเลี่ยมทุกวันนี้นะครับ
อืม แต่ทำเป็นเหมือนคล้ายของหลวงพ่อวง
คล้ายเหมือนหลวงปู่วงครับรุ่น6 แต่ย่อส่วนลงมา
โอ้ เราส่วนหนึ่งนะครับ
รุ่นนี้ก็ ขายดีครับเป็นรุ่นเขาเรียกว่าเสือมงคล69 ไอ้สงน้ำ69 ออกเมื่อเมษาสงน้ำก็คือสงกรานต์เมื่อปี65นะครับ
มงคล 69ส่งน้ำ อืม นี่เป็นเนื้ออะไรครับ
อันนี้เป็นเนื้อสำริดแดง
เนื้อสำริดแดง
พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก
อืม
ใต้ฐานตอกหมายเลขเดียวกันนี่พิมพ์ใหญ่ตัวใหญ่กว่าตัวนี้ครับ
อ๋อนี่ไม่เท่ากันเหรอ อ๋อ
นี่พิมพ์ใหญ่นี่พิมพ์เล็ก
อืม
นะครับ
อืม
ใต้ฐานตอกหมายเลขเดียวกันถ้าอันนี้หมายเลข1นี่ก็หมายเลข1 มีโค้ด
อ๋อ
6ตัวภาษาจีน
นี่บูชาเท่าไหร่ชุดนี้
กล่องละ300 บาทได้2ตัวเลยครับ
300นะอืม
คุ้มค่าครับ แล้วเผื่อมีหลวงพ่อจานใต้ฐานให้ด้วยครับหลวงพ่อสมชายนะครับเมตตาจานใต้ฐานให้ครับ
อ๋อ ครับผม
นะครับ ตรงนี้นะครับ พอถัดจากตรงนี้มาองค์นี้น่าสนใจครับบางคนชอบพระเนื้อผงเป็นพระพุทธนี่นะครับ ออกบูชาเมื่อรุ่นฉลองอุโบสถวัดปริวาสปี 2559 นะครับ ด้านหน้าเป็นองค์พระพุทธสุโขทัยพระประธานวัดปริวาส
อ๋อที่อยู่ในโบสถ์ใช่ไหม
ใช่ครับ ด้านหลังจะเป็นรูปเสือแล้วก็มีคำข้อความว่าคงเป็นที่ระลึกในการฉลองอุโบสถเมื่อปี
อืม
59 ฉลอง 9 วัน 9 คืนอันนี้เป็นเนื้อผงแล้วข้างหน้าเป็น
นี่บูชาเท่าไหร่เหรอครับ
องค์ละ100 บาท
100เองนะครับ
นี่ด้านหน้านี่คือด้านหลัง
อืม มวลสารนี่ก็สุดยอดแล้วนะ
สุดยอดครับเสก9
ครับผม
วัน 9 คืนเลยครับ
อืม
ในวันนั้นนะครับ
อืม
ยังพอเหลือให้บูชา
อ๋ออ๋อนี่มันคนละรุ่นเหรอครับนี่
รุ่นเดียวกันนี่คือหน้าหลังไงครับ
อ๋ออ๋อหน้าหลังหน้าหลังอ๋อหน้าหลังนะฮะ
หน้าหลังนี่คือผมทำหน้าหลังให้ดูได้ไม่ต้องพลิกไงครับ
อ๋อ
นี่ด้านหน้านี่คือด้านหลัง
อืม อืม
นะครับรุ่นเดียวกัน
ครับผม
สวยนะครับตรงนี้ ครับเมื่อตอนปีใหม่
ครับ นี่ก็ปี66
นี่ก็ปี66
ที่เราเคยมารีวิวตอนนั้นใช่ไหมครับยังมีอยู่เยอะใช่ไหมครับ
ใช่ ยังมีอยู่แต่ไม่เยอะแล้วครับ
โอ้ไม่เยอะแล้วนะ
ไม่เยอะแล้วครับเขาผ่านมา1 ปีนี่จะครบปีใหม่จะหมดแล้วครับ
อืม
อันนี้เป็นเนื้อดินเผาเป็นดินใจกลางโบสถ์เผา นะครับดินใจกลางโบสถ์เมื่อตอนสร้างอุโบสถแล้วเอาดินขึ้นมาส่วนหนึ่งเพื่อเอามาปั๊มพระแล้วก็มาเผาเป็นพระพิมพ์นี้
อ๋อ
ดินเผาเป็นดินใจกลางโบสถ์เผาอันนี้เป็นเนื้อผงดำ อันนี้เป็นเนื้อขาว
ครับผม นี่ชุดเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้องค์ละ20 บาท
โอ้องค์ละ20 บาทเองนะครับ
นี่ครับมีด้านหลัง
นี่เกิดถ้าคนที่จะเช่าบูชาแล้วเราส่งนี่เราจะคิดยังไงให้
บวกค่าส่ง60 บาท
อ๋อ
เดี๋ยวผมบอกความแตกต่างให้นะครับ
อืม
ดินใจกลางโบสถ์เผาจะปั๊มตาชื่อวัดเฉยๆแล้วก็มีปั๊มมาหมึกนะครับตัวอุนะครับ
ครับผม
ดินดำนี้จะมีเกศาหลวงพ่อสมชายแล้วมีผงพลอย2องค์นี้องค์ละ20 บาทนะครับ
อืม
รุ่นนี้คือเนื้อขาวจะสร้างแค่ 1,500 องค์หนึ่งคือมีตะกรุดเงินมี
อ๋ออ๋อนี่มีตะกรุด
ผงพลอยครับ
อ๋อ
มีตะกรุดเงินมีผงพลอยแล้วก็มีเกศาหลวงพ่อสมชายนะครับ
อ๋อ
แล้วใต้ฐานก็จะตอกโค้ด run number ไว้นะครับ
อ๋ออันนี้จะแตกต่างจากสอง
จำนวนสร้าง 1,500 องค์อันนี้สร้างหลักหมื่นองค์นะครับ จะ20 บาทแต่
นี่ล่ะ
นี่ครับเนี่ยหลักหมื่นองค์
ไม่ถ้านี่ราคา
อันนี้ 100 บาทครับ
อ๋อ100
จำนวนสร้าง 1,500 องค์ไม่เยอะครับไม่เยอะ
อืมอืม
ไม่เยอะครับแต่ถ้าองค์20 บาทสร้างหลักหมื่นองค์ครับก็ไม่เยอะอีกครับใกล้หมดแล้วครับ
อืม
วันนี้ใกล้หมดแล้วครับบางคนซื้อยกลังครับเพราะว่าไว้เป็นของขวัญปีใหม่ของขวัญ
อ๋อ
แจกงานโน้นงานนี้อะไรเงี้ยครับเอาไว้เก็บไว้เพราะว่ามูลค่ามันเดี๋ยวนี้พระองค์ละ20 บาทแทบจะไม่ค่อยมีในท้องตลาดแล้วครับ เสือตัวนี้เป็นเสือรุ่นเสาห้านะครับ
อืมรุ่นเสาห้า
ครับนี่พิมพ์ใหญ่
นี่สองเนื้อเลยครับ
ครับมีเนื้อสำริดแดงสำริดเหลืององค์ละ 200 บาทสร้างปี 63ครับเสาห้าปี63
อ๋อ อ๋อ 200นะ ปีหก เสาห้าปี63นะครับรุ่นนี้นะครับ
ใช่ครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าลูกสะกดพยัคฆราช
ลูกสะกดพยัคฆราชนะ
ลูกสะกดพยัคฆราชลูกสะกดเป็นรูปเสือมีรูไว้สวมไว้ห้อยอาจจะเป็นทำเป็นกำไลหรือว่าจะห้อยคาดเอวก็ได้นะครับ
อืม อืม
หรือจะเลี่ยมเป็นพวงกุญแจก็ได้ รูปหน้าเป็นเสือด้านหลังก็จะมีชื่อวัดมีปั๊มตาต่อโค้ดอยู่ทั้งหมดนะครับ อันนี้ปลุกเสก10 พรรษา ลูกสะกดนี้หลวงพ่อสมชายสร้างเมื่อปี 48ให้บูชาเมื่อปี58คือเสก10
อ๋อปี 48
ปี10 พรรษา
โอ้
จากปี58ถึงปี66เหลือเนื้อเดียวคือเนื้อสำริดเหลืองครับที่เหลือให้เช่าบูชาณตอนนี้นะครับ
ครับผม
นี่ครับลูกละ200 บาท นะครับ นี่นะครับ
เหรียญพระพุทธกับเหรียญ
เหรียญพระพุทธกับเสือเสาห้าพิมพ์เล็ก
อ๋อครับ
กล่องละ100 บาท
ครับผม
เฉลี่ยแล้วองค์ละ50 บาทถูกมากครับ
อืมได้ทั้งเหรียญทั้งสิงห์
ได้กล่องได้ทั้งเหรียญทั้งเสือทั้งกล่อง
อืม
หักลบกบไปมาโอ้โหเหลือเหรียญกับค่ากล่องนี่ไม่กี่
แต่เสือนี้ทำเหมือนสิงห์นะทำรูปแบบ
ทรงมองข้างๆเหมือนสิงห์เดียวกันเห็นไหมครับไอ้นั่นพิมพ์ใหญ่นี่พิมพ์เล็กครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นรุ่นล่าสุด เขาเรียกว่ามงคล70หลวงพ่อสมชายอายุ70 ปีเมื่อตอนปี ต้นปีมกราปี66นะครับ
ครับ
อันนี้คือชุดชนวน มีเนื้อชนวนสำริดแดงสำริดเหลืองนะครับกล่องนี้กล่องละ 300อันนี้
300ก็ตกตัวละ100เองเหรอ
ตกตัวละ100อันนี้
อ๋อ
จะแพงหน่อยคือมีเนื้อเงินมีชุดเงิน
อ๋อมีเนื้อเงิน
ครับ เนื้อเงินนี้ก็จะสร้างจำนวนไม่เยอะแค่200กว่าชุดเอง
นี่ 1,200ใช่ไหมครับ
นะครับ ครับเหลืออยู่2ชุดสุดท้ายนี่ครับ
1,200 จะมีเนื้อเงินด้วยนะมีทั้งหมดสี่ตัวนะครับ
ครับผม ครับ อันนี้ก็มาบางคนมีกำลังไม่ถึงก็องค์ละ 100สำริดแดงสำริดเหลืองก็ออกกล่องละ100ให้นะครับ
โอ้ นี่ก็คุ้มนะถ้า300นะ
คุ้มครับ
300เท่ากับสามตัว
ครับ ส่วนอันนี้จะพิเศษหน่อยนึง เขาเรียกว่าเสือเนื้อเขามหิงสารุ่นมงคล70นะครับมหิงสาก็แปลว่าควายเสือเนื้อเขาควายเขาควายแกะแกะเสือพยัคฆ์พยัคฆ์แกะเสือ
อืม
นะครับ
นี่ครับโอ้ตาสีแดงครับ
ด้านหน้าฝังตาพลอยแดง
อืม
เขาควายนะครับแกะเสือด้านหลัง laser run number นะครับ จำนวนสร้าง 1,500 องค์นะครับ ใต้ฐานหลวงพ่อจะจารตัวอุไว้ให้นะครับหลวงพ่อสมชายนะครับ
อืม
ทั้งหมดนี้นะครับรูปทรง
รุ่นนี้เป็นที่นิยมไหมนี่นี่เท่าไหร่นะบูชา
ใกล้หมดแล้วครับใกล้หมดแล้วครับ องค์ละ
300
300 บาทครับจำนวน้สร้าง
โอ
1,500 องค์ ออกบูชาเมื่อปีใหม่ที่ผ่านมาก็ใกล้หมดแล้วครับ เหรียญนี้เหรียญพัดยศสร้างปี49นะครับ
อืม
4950เหรียญละ100 บาทนะครับเนื้อทองแดงรมดำ
ครับผม
เหรียญนี้คือเหรียญเจ้าสัวสร้างปี 56
เป็นเจ้าสัว
หรือเหรียญเศรษฐีบารมี61คือสร้างปี56นะครับ
ครับ
นี่ก็เหมือนกันนี่เหรียญละ 100ลงยานี่300ครับ
นี่ราคาเท่าไหร่ ลงยา300นี่เหรียญละ100
เหรียญละ100ครับ
อืม
เหรียญละ100นะครับ ส่วนอันนี้ เหรียญนี้ เป็นเนื้อเงินครับ
โอ้เป็นเนื้อเงิน
สร้างน้อยครับ กล่องละ 3,000 ครับจะแพงคือตัวเนื้อเงิน
3,000 อืม
มีน้อยครับจะได้เหรียญเนื้อทองแดง1เหรียญนะครับอันนี้เป็นเสือรุ่นยอดขุนพลนะครับ เลี่ยม
เล็กๆนี่เลี่ยมเรียบร้อยนะครับ
เล็กๆ พร้อมเลี่ยมพร้อมใช้ครับ
อืม
100 บาทครับ
อืม
เดี๋ยวนี้ทุกวันนี้ค่าเลี่ยมก็เป็น100อยู่แล้วครับเหมือนได้เสือฟรีนะครับ
อืม
อันนี้เป็นรูปกรอบกระจกหลวงปู่สร้างปี60นะครับ
หลวงพ่อวงใช่ไหมครับ
หลวงพ่อวงครับอันนี้ก็เป็นท้าวเวสสุวรรณที่สร้างเมื่อปี65ครับ ออกบูชาเมื่อกุมภาปี65องค์ละ100
อืม
บาท อันนี้คือพระพิฆเนศแกะจากหินแก้วใสหรือหินจุยเจียนะครับ
อืม
ออกบูชาวันที่9เดือน9เมื่อปี65องค์ละ300นะครับ จำนวนสร้างแค่800กว่าองค์เองครับ
อ๋อ
ก็ใกล้หมดแล้วครับ ส่วนอันนี้เป็น ราหู
ราหู
เสา5ปี63ครับ ด้านหน้าที่เป็นแผ่นเงินเนี่ยหลวงพ่อจารตัวอู่ไว้ให้นะครับตาฝังไพลินแล้วก็ด้านหลังก็เลเซอร์
อืม
run number ไว้นะครับ องค์ละ700 บาท
700นะครับ
ใช่ครับ
เป็นไอ้กะลามะพร้าวเหรอ
กะลาตาเดียวแกะ
ตาเดียว อ๋อ
นะครับ
เสือช่อนะครับ
ครับเป็นเสือยอดขุนพล1ช่อมี65ตัว
อืม
ก็เฉลี่ยตัวละ100ช่อละ 6,500 มี 108ช่อนะครับตอนนี้ก็เหลืออยู่ที่วัดไม่ถึง5ช่อ
อ๋อ
ก็จะหมดแล้วครับ
อืม
อันนี้ก็เหมือนกันครับแต่เป็นพิมพ์เสือเขี้ยวดาบรุ่นยอดขุนพลเหมือนกัน
รุ่นเดียวกันใช่ไหม
รุ่นเดียวกันแต่พิมพ์เป็นพิมพ์เขี้ยวดาบใช่คนละพิมพ์รุ่นยอดขุนพลเหมือนกันอันนี้ช่อหนึ่งมี21ตัวนี่ช่อละ 4,000อันนี้
คนละพิมพ์ 4,000นะครับ อ๋อ
6,500ครับผม สร้าง108ช่อเหมือนกัน
อ๋อเหลือไม่เยอะใช่ไหมครับ
ไม่เยอะครับก็จะมีตอกโค้ด run number เลเซอร์อยู่ตรงฐานนะครับใกล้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 หมดกันแล้ว ที่พอไหมครับ
โอ้พยันนี้สวยมากนะครับ
ผ้ายานี้พยัคฆ์คำรามครับ สร้างปี52
ปี52ใช่ไหมครับ
ครับ
มีสีเดียวอย่างนี้เหรอครับหรือว่ามี
มีสองสีอีกสีหนึ่งใกล้หมดแล้วครับเป็นสีสว่างมีทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อันนี้ก็ผืนละ200 จำนวนเหลือไม่ถึง20-30
ผืนละ 200 นะ
ผืนนะครับ
อืม
ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับมีคนตามหาอยู่เยอะครับ
อืม
นี่บอกไว้ครับแล้วก็ผ้ายันรุ่นยอดขุนพลครับ นั่นนะครับ
นี่ก็
เหลือ นี่ก็ผืนละ200ครับ
ผืนละ200ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วสีแดงๆนี่ล่ะ
ก็ เหมือนกันครับถ้าผืนเล็ก50 บาทครับ
อ๋อผืนเล็ก50
ครับผม ผืนเล็ก50 บาท ไอ้ที่เรียกว่ายอดขุนพลรุ่นที่นิยมก็จะมีค่ามีราคานี่คือเหรียญที่นักสะสมหรือลูกศิษย์หลวงพ่อก็จะตามหากันนะครับ
โอ้
นี่คือรุ่นยอดขุนพลทั้งหมด
นี่เหรอ
ครับเป็นเหรียญทั้งเนื้อชนวนเนื้อทองแดงแล้วก็เนื้อเงิน นี่คนที่ได้เขาก็ค่อยๆเก็บสะสมกันเพราะว่าเป็นเหรียญที่เริ่มหายาก
นี่ราคาสูงไหมครับเหรียญพวกนี้
ราคายังหลักพันครับ
อ๋อ
ถ้าเนื้อเงินนี้ก็ราคาหลักหมื่นครับ ครับ ครับเนื้อเงินลงยา
นี่ให้เช่าบูชาไหมนี่
อันนี้ไม่ได้ให้เช่าบูชาแต่ให้ชมว่า
เอามาให้ชม อ๋อเอามาชม
ด้านหน้าเป็นแบบนี้ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับเพราะมันหมดจากวัดไปหมดแล้ว
อ๋อครับผม อ๋อ
ครับนี่เนื้อเงิน นะครับเนื้อเงิน
เหรียญที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่คือ
เหรียญหลวงพ่อสมชายปี 59 ครับ
ให้ชมนะครับ ให้ชมนะครับปี 59
ครับผมยอดขุนพล ที่แบบเป็นรุ่นที่มีประสบการณ์แล้วก็เป็นที่ใฝ่หาที่ตามหาสันตานของนักสะสมรุ่นยอดขุนพลปี59ครับ
ถ้า ถือว่าวันนี้ FC ก็มีโอกาสได้ชมกันนะครับ
ครับ
เหรียญ
เหรียญสภาพเดิมๆครับ
รุ่นนี้ ถือว่าหายากนะครับ
เริ่มหายากแล้วครับ
แล้วก็ไม่ได้ให้เช่าบูชานะครับเหรียญนี้
ครับผม
ครับผม
ดูได้ครับ
แต่ที่อยู่ตรงนี้เช่าบูชาได้นะครับนี่
ฝั่งนี้ก็ เป็นเสือทั่วไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นเสือ เสาห้าพิมพ์เล็กนะครับมีเนื้อชินตะกั่ว นะครับ
อ๋อ 50 บาทนะ
อันนี้ก็ 50 บาทเองครับอันนี้ก็จะเป็นเสือไตรมาสสร้างปี62ส่วนเสือเอี้ยวหรือเสือเลื่อนสมณศักดิ์ก็เริ่มหมดแล้วครับตอนนี้ยังเหลืออยู่ไม่กี่องค์นี่คือเสือเลื่อนสมณศักดิ์สร้างปี60นะครับ ตอนนี้ที่เหลือก็คือปี62กับปี63ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเนื้อปอกลูกปืนนะครับเสือทรงเครื่องเนื้อปอกลูกปืน สร้างปี63องค์ละ100 บาทนะครับเนื้อปอกลูกปืนชุบทองไมคอนก็จะสวย
ครับผม
ส่วนอันนี้รุ่นเดียวกันเสือทรงเครื่องสร้างปี63เหมือนกันแต่อันนี้เป็นเนื้อชนวนจะมีชนวนเก่าของหลวงปู่วง
อ๋อนี่เหรอครับ
เสือเก่านะครับ
อ๋อ
รุ่น1ถึงรุ่น6เอามาหลอมเป็นชนวนมวลสารโลหะรุ่นนี้แล้วก็
โอ้จะมี มวลสาร
ชนวนโลหะเสือต่างๆของหลวงพ่อสมชายหลอมเป็นชนวนมวลสารรุ่นนี้ครับสีผิวเลยออกไม่สวยแต่ว่าได้มวลสารเก่า
อ๋อมวลสารของหลวงพ่อวงใช่ไหมครับ
ทั้งหลวงพ่อวงและหลวงพ่อสมชายด้วยครับ
อ๋อ
ส่วนอันนี้ก็ลึกหน่อยปี57ครับเป็นเสือทรงเครื่อง ครับอันนี้ก็กล่องละ 1,200 บาทนะครับ
1,200นะครับ
เนื้อสตางค์ครับ เป็นสตางค์เหรียญ ปี 2500 ปี 2493 เหรียญสลึงเหรียญ50 ตังค์อะครับ
อ๋อที่เขามาหลอมทำแหวนเลย
แล้วเอามาหลอมทำแหวนทำอะไรเนี่ยเอามาหลอมจากคนที่มาทำบุญวัด แล้ววัดมีเก็บไว้แลกไม่ได้ก็เอามาหลอมทำเป็นโลหะนี้เลย อันนี้จะเป็นรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ของหลวงพ่อเป็นรูปเหมือนปั๊มรุ่นแรกครับ ซึ่งก็หมดจากวัดแล้วนะครับตอนนี้มีเหลือครบชุดอยู่แค่ไม่กี่ชุดครับนี่ชุดละ 1,500 นะครับ
1,500ได้ทั้งชุดนะฮะ
ได้ทั้งชุด อันนี้จะเป็นรุ่นรุ่นนี้คือสมเด็จตัวหนอน ของรุ่น108 ปีหลวงปู่นะครับ
นี่ชุดนี้500เหรอครับ
500ครับเพราะว่าทำจากเถ้าอังคารหลวงปู่วงครับ
โอ้แล้วมีเหรียญด้วยครับ
ครับแล้วก็ไม่เหรียญเม็ดแตงครับ เม็ดแตงของหลวงปู่วงด้านหลังเป็นหลวงพ่อสมชายครับ
อ๋อครับผม
มีไม่เยอะครับ อันนี้ก็เป็นหนุมาน ซึ่งเป็นยอดนิยมอยู่แล้วครับหนุมานครับ ครับเป็นชุดหนุมานมีทั้งพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์เล็ก
หนุมานนี้ชุดเท่าไหร่เหรอ
องค์ละ150
150นะครับมีอยู่สองเนื้อใช่ไหม
อันนี้สามตัว มีตอนนี้เหลือสองเนื้อเองคือเนื้อสำริดแดงกับเนื้อชินสำริดเหลืองหมดไปแล้วครับ
อ๋อสองเนื้อ อ๋อ
ก็จะมีตัวเล็กพิมพ์เล็กก็จะมีครบสามเนื้อก็คือมีเนื้อสำริดเหลืองสำริดแดงเนื้อชินตะกั่วนะครับ
ชุดเล็กนี่เท่าไหร่150เหมือนกัน
150
อ๋อได้สามนะ
เฉลี่ยก็องค์ 50 บาทได้สามเลยครับสามเนื้อ
ครับผม ครับ
ส่วนอันนี้เป็นเนื้อเงินชุดเนื้อเงินเหรียญสุโขทัยสี่องค์เนี้ยหมายเลขเดียวกันนะครับถ้าหมายเลขหนึ่งก็หมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งเหมือนกันหมดนะครับ
อ๋อ เป็นชุด
เป็นชุดครับ
นี่1,200ใช่ไหม
1,200ครับเนื้อเงินองค์เดียวก็คุ้มแล้วครับราคาเลย1,200แล้วครับ อันนี้ก็เป็นชุดนี้1,500ชุดนี้2,000ครับเพราะมีเหรียญ เลื่อนสองคือเลื่อนสมณศักดิ์เจ้าคุณชั้นราชนะครับ ปี60นะครับ
นี่ 2,000ใช่ไหมชุดนี้
อัน นี้ชุดนี้2,000ชุดนี้ 900 ชุดนั้น2,000ครับ
โอ้
ครับอันนั้นก็เป็นเสือเลื่อนสมณศักดิ์ส่วนอันนี้ยังมีนะครับพระยอดปี 52 ครับยอดธงของวัดปริวาสการสร้างพระยอดธงนี้ต้องสร้างจากพระประธานที่ระลึกครับก็สร้างยากเหมือนกันครับต้องมีวัตถุประสงค์ที่มาที่ไปนี่สร้างแต่ปี52ยาราคาเดิมคือปี52ราคา100
พระยอดธง
บาทนะครับ
อืม
อันนี้เป็นสมเด็จตัวหนอนรุ่นแรกของหลวงพ่อสมชายนะครับด้านหลังสร้างปี43เขียนว่าสำเร็จรุ่นนี้หลวงพ่อสร้างมาเป็นที่ระลึกหลังจากที่หลวงพ่อได้สร้างวัดสร้างวิหารโบสถ์ให้วัดต่างจังหวัดเสร็จเป็นหลังแรกเลยสร้างวัตถุตัวหนอนตัวเนี้ยสำเร็จไว้ว่าถ้าเราคนเราตั้งใจปรารถนาสิ่งใดเมื่อมีความสำเร็จมีความพยายามก็จะสำเร็จตามประสงค์เป้าหมาย
อืม
สมเด็จองค์นี้ก็เป็นสมเด็จตัวหนอนรุ่นสำเร็จปี43ของหลวงพ่อสมชายรุ่นแรกครับ ความหมายดีที่มาดีอะไรดีองค์นี้น่า เก็บหารักษาไว้นะครับราคา
นี่บูชาเท่าไหร่
50 บาท
50 บาทเองเลยครับผม
ใช่ครับ ไม่แพงครับ
อืม
มีที่มาที่ไปดี ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ปานนะครับที่หลวงปู่วง
หลวงปู่ปาน
ได้สร้างให้หลวงปู่ปานซึ่งเป็นท่านนับถือเป็นอาจารย์ของท่านนะครับ
อ๋อครับผม
แล้วหลวงพ่อสมชายมาลงยาสีมีสี่สีสีละ400 เหรียญตอนนี้เหลืออยู่สีเดียวคือสีน้ำเงินนะครับ
อ๋อ
นอกนั้นก็จะเป็นพระ
500เองเลยครับ
เหรียญละ500ครับ
อืม
แต่อันนี้ก็
นี่ถือว่าทันหลวงพ่อวงนะ
ทันหลวงปู่วงสร้างครับปี14ครับ500 บาทถือว่ายังราคาไม่แพงครับเก็บไว้ได้ครับส่วนตรงนี้ก็เป็นพระเนื้อผงที่หลวงพ่อวง สร้างไว้นะครับปี 20 พอท่านมรณภาพก็พระชุดนี้จะอยู่บนหลังคามณฑปที่เก็บสังขารไม่เน่าเปื่อยก่อนจะเผาครับ
อืม นี่ก็ 1,500ใช่ไหม อืม
ชุดนี้ก็เอาพระที่สมบูรณ์เอามาใส่กล่องให้จำหน่ายครับ
นี่มี 1,500กับ1,000ใช่ไหมครับ
ทำบุญ ใช่ครับมี1,500กับ1,000ครับ สองกล่องตรงนู้นครับผมนะครับอันนี้ก็ดูตามโน้นส่วนชุดนี้ก็จะเป็นพระที่ เขาเรียกว่าออกบูชาในปีหน้าครับ
อ๋อครับผม
ดูได้อันนี้
วัดปริวาสมาทีไรก็ สวยงามนะครับ ถือว่าเป็น วัดที่ผู้คนมากัน เยอะนะครับ ไม่ว่าจะมาทำบุญ ให้อาหารปลานะครับ มาปล่อยปลาอย่างนี้นะครับ ปลาเยอะมากนะครับ มานั่งพักผ่อนหย่อนใจอย่างนี้ โดยเฉพาะวันหยุดนะครับ คนเยอะมาก มีโอกาสก็เดินทางมาที่วัดได้นะครับสำหรับวัดปริวาส มากราบหลวงพ่อสมชายได้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปชม โบสถ์ของ ทางวัดปริวาสนะครับ ว่าความคืบหน้าในการสร้างไปถึงไหนนะครับ สำหรับวัตถุมงคลนะครับ เพื่อนๆผมก็จะลงเบอร์ไว้ให้นะครับ ของเจ้าหน้าที่ทางวัดนะครับ ก็สามารถ โทรมาพูดคุยแล้วก็เช่าวัตถุมงคลได้นะครับ ทางวัดจัดส่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าอยากได้วัตถุมงคลก็ตามเบอร์ที่ลงไว้ให้นะครับ เพื่อนๆก็โทรมาได้นะครับ ทางวัดจัดส่งนะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ